สวัสดีครับพี่น้องกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องสวตเล่นเล่าเรื่องนะพี่น้อง โอเคพี่น้องวันนี้ก็ เราอยู่ในซีรีส์ที่ว่าด้วย กษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์พี่น้อง เรายังอยู่ในซีรีส์ที่ว่าด้วยกษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์นะพี่น้อง วันนี้เราก็มาถึงกษัตริย์องค์ที่10ทางภาคใต้ของ ประเทศอิสราเอลณเวลานั้นก็คือยูดาห์นะพี่น้อง ทางใต้ของอิสราเอลก็คือยูดาห์นะพี่น้องโอเค พี่น้องวันนี้ที่จะมาเล่าเรื่องให้กับเรานั้นเกี่ยวกับเรื่องของ รัชกาลที่มีชื่อว่าโยธามพี่น้องโอเคไหม โยธามนะเรื่องของโยธามเนี่ยเท่าที่ผมเข้าไปดูศึกษาดูแล้วมันมีอยู่3เรื่องใหญ่ๆนะที่มาเห็นแล้วก็ ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องนะที่เข้ามาดูเข้ามาฟัง ในช่องของผมนะฮะ พี่น้องวันนี้พระธรรม เรื่องของโยธามมันจะอยู่ในพระธรรมอะไรก็คือว่าอยู่ในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่15นะพี่น้อง2พงศ์กษัตริย์บทที่15ข้อที่32ถึง38หรือใน2พงศาวดาร บทที่27ข้อที่1ถึง9ถ้าเราไปดู เราก็จะเห็นเรื่องราวของ พระราชาโยธามแห่งยูดาห์ เป็นพระราชาองค์ที่10นะฮะทางใต้ของ ยูดาห์นะฮะ โทษทีพี่น้อง แล้วก็ กษัตริย์องค์นี้นะฮะพระคัมภีร์ถือว่าเป็นกษัตริย์อีกองค์หนึ่ง ที่เป็นกษัตริย์ที่ดีนะฮะ พระคัมภีร์บอกว่ายังไงทำไมพระเจ้าถึงถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ดีองค์หนึ่งของ อิสราเอลนะฮะ โอเคพี่น้องจะอ่านให้เราฟังนะจะอ่านให้เราฟัง แล้วก็เราจะมาดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ ราชการโยธามนิดหน่อยนะพี่น้อง พระคัมภีร์บอกว่าในปีที่12แห่งราชการเปคาก็คือกษัตริย์องค์ที่แล้วนะของอิสราเอลท่านเหนือที่ผมเล่าไปแล้วเนาะ บุเรมาลิยาพระราชาแห่งอิสราเอล โยธามโอรสของอุซียาพระราชาแห่งยูดาห์ได้เริ่มครอบครองเมื่อพระองค์ทรงเริ่มครอบครองนั้นมีพระชนมายุ25 พรรษา และ พระองค์ทรงครอบครองในเยรูซาเล็ม16 ปีนะพี่น้อง พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่า เยรูซาบุตรหญิงของซาโดกนะ และพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า นะ ตามทุกอย่างซึ่งอุซียาราชบิดาของพระองค์กระทำถึงกระนั้นปูชนียสถานสูงก็ยังไม่ได้ถูกกำจัดเสีย ประชาชนยังถวายสัตวบูชาและเผาเครื่องหอมบูชาบน ปูชนียสถานสูงนั้น พระองค์ทรงสร้างประตูบนพระนิเวศแห่งพระเจ้า ส่วนพระราชกิจนอกนั้นของโยธามและ บรรดาสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกระทำมิได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารแห่ง พระราชาประเทศยูดาห์หรือ ในการครั้นนั้นนะฮะพระเจ้าได้ทรงใช้ เรซิน พระราชาแห่งซีเรีย และเปคา บุเรมาลิยาได้มาสู้กับยูดาห์ โยธามได้ล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์ และได้ฝัง ไว้กับบรรพบุรุษของพระองค์ในนครดาวิด บรรพบุรุษของพระองค์และอาหับ โอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองแทน โอเคพี่น้องที่อ่านไปนี่คือ เรื่องราวของโยธามเนาะ โยธามซึ่งเป็นบุตรของอุซียานะฮะ ก็กระทำ สิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะว่าอะไรก็คือเพราะว่าอุซียาซึ่งเป็น พ่อของโยธามเนี่ย แกก็เป็น กษัตริย์องค์หนึ่งนะฮะที่ทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วก็พระคัมภีร์ถือว่า เขาเป็นกษัตริย์องค์หนึ่งที่ดีของ คนยูดาห์นะฮะแล้วก็ ซึ่งโยธามนะฮะพอแกได้ขึ้นมาครองราชย์แกก็ได้ทำสิ่งเหล่านั้น เช่นดันบิดาของเขาได้กระทำนะพี่น้อง ก็เลยพระคัมภีร์ก็ถือว่าโยธามก็เป็นกษัตริย์องค์หนึ่ง ที่ดีนะฮะ พระคัมภีร์บอกว่าที่เราเห็นที่นี่ประการแรกก็คือว่า โยธามนะฮะได้กระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า ทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้านะฮะ ถ้าเราไปดูใน2พงศาวดารบทที่27ข้อที่1เป็นต้นไป เราก็จะเห็นนะฮะพี่น้อง ถ้าเราไปดูใน2พงศาวดารนะไม่ใช่2พงศาสตร์นะ2พงศาวดารบทที่27ข้อที่1ถึง9เนี่ยถ้าเราไปดูเราก็จะเห็นว่าเขาทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้านะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเขาทำอะไรบ้างก็คือเขาสร้างประตูบนพระนิเวศของพระเจ้าใช่ไหมฮะประการที่1นะ แล้วก็สร้างอะไรอีก ก่อสร้างนะฮะ ทำกำแพงนะฮะในตำบล โฮเฟลว่างั้นฮะ เขาสร้าง กำแพงนะฮะ ในตำบลโฮเฟลว่าอย่างนั้นแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาได้สร้างหัวเมือง นะฮะ ใน <coughs> โทษทีพี่น้อง เขาได้สร้างหัวเมือง นะที่เทือกเขา ในยูดาห์นะเขาได้สร้างเมือง ในเทือกเขาในยูดาห์ในก็คือใน ประเทศอิสราเอลภาคใต้ณเวลานั้นนะพี่น้องแล้วก็เขาได้ทำอะไรอีกก็คือว่าเขาได้สร้างป้อมหอควายตาม ป่าไม้อันนี้คือสิ่งที่ โยธามนะฮะพอแกได้ขึ้นมาครองราชย์แกได้กระทำสิ่งนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวสำหรับการที่จะ เอื้อ ความสะดวกสบายให้กับประชาชนราษฎรนะพี่น้อง การสร้างกำแพงเมืองนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะสมัยแต่ก่อนนี่ ถ้าไม่มีกำแพงเมืองก็ มันเป็นเหมือนกับว่า ศัตรูเนี่ยพอ โจมตีเมื่อไหร่เราก็จะแพ้ไปง่ายๆพี่น้อง คือเหมือนกับว่า มันไม่ง่ายที่ ไม่มีอะไรยากสำหรับที่ศัตรูจะบุกเข้าว่างั้นนะพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่ เขาได้สร้างก็คือสร้างกำแพงเมืองนะกำแพง ในตำบลโอเฟรนะโอเฟรพระคัมภีร์ว่างั้นนะ แล้วก็เขาก็อยากสร้างประตูในพระนิเวศของพระเจ้าด้วยนะใช่ไหมพี่น้องแล้วก็ เขาได้ สร้างหัวเมือง นะนี่คือสิ่งที่ พูดไปแล้วก็สร้างป้อมสำหรับหอควายคือสมัยแต่ก่อนนี่ก็จำเป็นอย่างมากไอ้พวกเราเนี่ยพี่น้องเพราะว่าการมีหอควายก็ จะเป็นจุดที่เราสามารถใช่ไหมพี่น้องคือ ตรวจตราได้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นยังไงข้างนอกนะบ้านเมืองเป็นยังไงก็คือเราต้องขึ้นไปอยู่บนหอใช่ไหมแล้วก็ตรวจตาดูว่า สถานการณ์รอบๆณเวลานั้นเป็นอะไรบ้างถ้าสมมติว่ามี อย่างเช่นว่ามีกลุ่มหนึ่งกำลังขี่ม้ามาอย่างรวดเร็วก็คืออันนั้นก็คือ สามารถมองเห็นแล้วก็สามารถบอกนะฮะประกาศออกไปแล้วก็แจ้งเตือน ทหารของตน พลทหารเนี่ย ที่อยู่ในค่ายของตนให้เตรียมพร้อมได้อันนี้คือสิ่งที่ จำเป็นอย่างมากในสมัยแต่ก่อนอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็น แล้วก็ อีกประการหนึ่งที่เราได้เห็นที่นี่ก็คือว่า โยธามเนี่ย พระองค์ได้ทรงรบ ชนะคนอาโมด้วยพี่น้อง ในข้อที่2 กับ 6 ของ2พงศาวดารนะพี่น้อง2พงศาวดาร27ข้อ6 26บอกว่าไง โอเค ถ้าเราอ่านตั้งแต่ข้อ 2 มาก็ เกี่ยวกับการที่ผมได้เล่าไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นจะอ่านในข้อที่ 5 นะ ข้อที่ 5 เป็นต้นไปบอกว่าไง และพระองค์ทรงสู้รบกับพระราชา โทษทีและพระองค์ทรงสู้รบกับ พระราชาคนอัมโมและทรงชนะนะพี่น้อง และในปีนั้นคนอัมโมได้ถวายเงินแก่พระองค์เป็น100 ตารางนะพี่น้อง และ ข้าวสาลี 10,000 โคระว่าอย่างนั้น กับข้าวบาลี 10,000 นะฮะอันนี้คือสิ่งที่คนอัมโม ได้ถวายให้กับโยธาม นะฮะ ในปีที่ 2 และปีที่ 3ว่าอย่างนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ เราได้เห็นที่นี่ประการที่ 2 ของโยธามก็คือว่าแกได้ไปรบกับ คน อัมโมนะแล้วก็ชนะนะ พอได้ คนอัมโมเป็น เหมือนกับว่าอยู่ภายใต้การนำของตนเนี่ย คนอัมโมก็จำเป็นนะฮะต้องถวาย ทรัพย์สิน คล้ายๆกับว่าเสียสร้อยพี่น้อง เขาต้องถวายให้กับโยธามนะฮะ เป็นอะไรบ้างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเงิน100 ตารางนะฮะแล้วก็ สาลี 10,000 โคระนะฮะแล้วก็ข้าวบาลีอีก 10,000 นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องถวายให้กับ โยธามอันนี้คือผลงานของโยธามที่ พอโยธามได้ขึ้นมาคอราเนี่ย แกก็ได้ทำสิ่งนี้นะฮะแล้วก็ ทำให้ราษฎรนะฮะ เมื่อกับว่าเขาขั้นได้อยู่ดีเป็นสุขนะฮะนี่เป็นคือสิ่งที่เราได้เห็นประการที่สองนะฮะ ที่ โยธาม ได้กระทำ กับคน อัมโมนะฮะ โอเคแล้วก็ประการที่สาม เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คือว่า ใน บทที่15ของ2พงศ์กษัตริย์เนี่ยถ้าเราไปดูในข้อที่37เราก็จะเห็นว่า ในครั้งนั้นนะพระเจ้าได้ทรงใช้เรซินพระราชาแห่งซีเรีย นะ และเปคาบุเรมาลียา ให้มาสู้กับยูดาห์ก็คือสู้กับโยธามเนี่ยนะเพราะโยธามเป็นพระราชา ของคนยูดาห์ณเวลานั้นนะฮะ และปรากฏว่าเป็นยังไง ปรากฏว่าโยธามก็คงจะพ่ายแพ้ในปี นั้นนะเพราะว่าพระคัมภีร์บทในตอนต่อไปว่า หลังจากที่เราได้เห็นไอ้พวกเรซีน คนซีเรียเนี่ยขึ้นมารบกับโยธามแล้วก็ เปคาเนี่ยได้ขึ้นมารบกับโยธามเนี่ย ปรากฏว่าหลังจากนั้นพระคัมภีร์บอกต่อไปว่า และโยธามก็ได้ล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์ อันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นณเวลานี้ก็คือเรซินเนี่ยพระราชาแห่งซีเรียเนี่ยแกไม่เพียงแต่มารบกับ แค่โยธามนะเพราะแกเคยรบกับ เปคาด้วยนะกษัตริย์องค์กรทางเหนือของอิสราเอลด้วยนะ เรซินเนี่ยแกได้ ขึ้นมารบกับคนอิสราเอลทางเหนือ แล้วก็แกได้ยึดเมืองถึง9เมืองของอิสราเอลนะณเวลานี้ที่เราเห็นก็คือว่าเมื่อกับว่าซีเรียเนี่ย พวกเขาน่าจะมี ทหารที่เข้าข้างแข็งแกร่งนะพี่น้อง คือสามารถต่อกองกับคนอิสราเอลทั้งทางเหนือและทางใต้ได้นะ ก็คือณเวลานี้ที่เราเห็นก็คือว่า เรซินเนี่ยแกได้ขึ้นมารบ นะ คนทางใต้ของประเทศอิสราเอลณเวลานั้นด้วย เนื่องด้วยว่าก่อนนั้นนะแกไปรบในทางเหนือ ของอิสราเอลแล้วก็ปรากฏว่าแกก็ชนะนะฮะ แล้วก็แกก็ได้ยกมารบกับ ทางใต้ของอิสราเอลด้วยก็คือยูดาห์นะฮะพี่น้อง แล้วก็ยังไม่พอที่เราเห็นอีกคนหนึ่งที่มารบกับยูดาห์ก็คือว่า เปคาพี่น้อง คือ คน พระราชาเปคาก็คือเป็นคนอิสราเอลนะ คือ คนยูดาห์ก็เป็นคนอิสราเอลเป็นเผ่าเดียวกันพี่นะถ้าพูดถึงเนี่ยเป็นพ่อ คนเดียวกัน พ่อของเขาก็คือว่า ยาโคบพี่น้อง ยาโคบที่พระเจ้าเปลี่ยนเป็นอิสราเอลนะ เพราะว่ายาโคบมีลูก12คนและพระเจ้าบอกกับยาโคบว่า ต่อไปเนี่ย เขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบแต่เขาจะเรียกเจ้าว่า อิสราเอล พระเจ้าอวยพระพรยาโคบไว้ดังนั้นพี่น้องเพราะฉะนั้นยาโคบมีลูก12คนเนี่ย ทีแรกก็ ไปตั้งเป็น12เผ่านะพี่น้อง พอเป็น12เผ่าเสร็จเอาไปมาก็ เป็น12เมือง ซะอย่างนั้นนะพี่น้องคือมันจะเริ่มเติบโตมาอย่างมหาศาลเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรพวกเขานะ แล้วก็ที่เราได้เห็นที่นี่ก็คือเปคาก็เป็นพระราชาของ คนอิสราเอลทางภาคเหนือแต่ว่า โยธามเนี่ยเป็นพระราชาของคนอิสราเอลทางใต้ ก็คือว่าเป็น คนเชื้อสายเดียวกันแท้ๆแต่ปรากฏว่า นะฮะ เปคาก็ขึ้นมารบกับ นะคน ยูดาห์นะก็คือโยธาม รบกับคนอิสราเอลทางใต้ พอนะฮะพี่น้องสิ่งที่เราได้เห็นตลอดเวลาณ สมัยนี้ของคนอิสราเอลก็คือ จุดอ่อนของพวกเขาก็คือว่า เขามักจะทะเลาะกันเองนะฮะที่ผมเล่ามา ช่วงหลังๆของคนอิสราเอลทางเหนือทางใต้เนี่ยมักจะรบกันเอง แล้วก็ผลที่ตามมาก็คือว่าพอรบกันเองก็ปรากฏว่าบ้านเมืองก็อ่อแอใช่ไหมพี่น้อง บ้านเมืองก็อ่อแอเพราะฉะนั้น เป็นผลกระทำให้ คน ซีเรียนะฮะสามารถขึ้นมารบแล้วก็เอาชนะแบบง่ายๆ หลังจากคนซีเรียขึ้นมารบ หลายต่อหลายครั้ง ปรากฏว่าคนซีเรียเนี่ยชนะ ยังไม่พอหลังจากนั้นคนอัสซีเรียก็เอาด้วยพี่น้องนะฮะ พออัสซีเรียก็เอาด้วยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเริ่ม อ่อแอลงเต็มทีเลยนะฮะพี่น้องคนทางเหนือคนทางใต้ของคนอิสราเอล แล้วก็พออัสซีเรียออกมารบแล้วยังไม่พอ บาบิโลนก็ขึ้นมาอีก ผลสุดท้ายเป็นยังไงพี่น้อง คนอิสราเอล ต้องสูญเสียนะชาติบ้านเมืองนะ ตกไปเป็นเชลยของคนอัสซีเรียกับคนบาบิโลนนะฮะ พวกเขากวาดต้อนคนอิสราเอลไปหมดเลย นะตอนหลังของกษัตริย์ทั้งหลายที่ผมจะเล่าในองค์ต่อๆไปเนี่ยพี่น้องณเวลานี้ที่เราได้เห็นที่นี่ก็คือว่า <coughs> ผมมาถึงกษัตริย์ทางใต้ก็คือกษัตริย์องค์ที่10แล้ว แต่ว่าทางเหนือเนี่ยกษัตริย์องค์ที่18แล้วนะเสร็จแล้วเหลือแต่องค์เดียวนะฮะ ที่มีชื่อว่าโฮเชยา ในโอกาสหน้าที่ผมจะเล่าเนี่ยโฮเชยาเนี่ยพอมาถึงกษัตริย์โฮเชยาเนี่ย กษัตริย์ของอิสราเอลทางเหนือเนี่ยหมดแล้วนะฮะไม่มีแล้ว หลังจากนั้นก็พวกเขาก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยกันหมดนะฮะไปอัสซีเรียบ้างไปบาบิโลนบ้างนะพี่น้องแต่ว่าทางใต้เนี่ย เนื่องจากว่า เขาข้างแข็งแกร่งนะ อยู่ และอีกประการนี้หนึ่งที่เราเห็นเด่นๆทางใต้ก็ทำไมเขาอยู่ได้นานกว่าทางเหนือก็เพราะว่า พระคัมภีร์บอกว่า กษัตริย์ องค์นั้นๆนะฮะที่ได้ขึ้นมาปกครองนะฮะ กระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้านะฮะ พอ คนอิสราเอลทางใต้เนี่ยกระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยกระทำให้พระเจ้าเนี่ย อวยพระพรพวกเขานะแล้วก็พวกเขาก็ได้เป็น กษัตริย์นะได้เป็น พระราชานานกว่านะพี่น้อง อย่างเช่นว่าพอ เยโฮชาฟัตเนี่ย แกได้ขึ้นมาปกครองแกกระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า พระเจ้าก็ ยื้อเวลานะฮะ การได้เป็น พระราชาในบ้านเมืองแล้วก็โยรามก็เช่นเดียวกันนะฮะ ที่พอแกได้ขึ้นมาเป็นพระราชาแกก็ เป็นพระราชาองค์หนึ่งที่กระทำสิ่งที่ดีนะฮะ แล้วก็โยอาชอย่างเช่น โยอาชแกก็ขึ้นมาปุ๊บแกก็กระทำสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าก็ปรากฏว่า คน เนี่ย พอได้เป็นสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรพระเจ้าก็ยื้ออายุนะฮะในการปกครองให้นานขึ้นนะฮะ แล้วก็อย่างกษัตริย์ อุซียาเนี่ยพี่น้อง นะคืออุซียาก็คือพ่อของโยธามนะที่ผมมาเล่าตอนนี้นะ แล้วก็อย่างโยธามเนี่ยก็เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งใช่ไหมที่พระคัมภีร์บอกว่า โยธามก็ได้กระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้านะฮะแล้วก็กษัตริย์องค์ต่อๆไปก็มีนะฮะที่ ยังมี กษัตริย์ที่ดีอยู่บ้านนะฮะทางเหนือนะ ทางใต้นะพี่น้องทางใต้เนี่ยมีกษัตริย์ที่ดีถึง8พระองค์เลยพี่น้องแต่ทางเหนือเนี่ย พวกเขาไม่มีกษัตริย์องค์ไหนนะที่กระทำสิ่งที่ดีพอได้ขึ้นมาครองราชย์ก็ พระคัมภีร์มักจะบอกว่า อย่างเช่นว่า เยโรโบอัมนะเยโรโบอัมก็คือกษัตริย์องค์แรกใช่ไหมแกได้ขึ้นมาปุ๊บก็แกก็ สร้าง ลูกวัวทองคำนะ2 เมือง เพื่อที่ให้คนอิสราเอลไปนมัสการใช่ไหม ทำเมืองดาน หนึ่งที่กับเมืองเบธเอลใช่ไหม2ที่ที่ เยโรโบอัมสร้าง นะลูกวัวทองคำให้คนอิสราเอลไปปฏิบัติรับใช้ นะฮะ แล้วก็ในกษัตริย์องค์ต่อไปอย่างนาดาบอย่างเงี้ยพอแกขึ้นมาก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าก็คือทำตาม เยโรโบอัมที่หนึ่งนั่นแหละฮะ พอ บาอาชาขึ้นมาเนี่ยบาอาชาก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า แล้วก็เลอาขึ้นมาพอเลอาขึ้นมาแกก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ย แล้วก็สีมารีนะฮะแกได้ขึ้นมาปุ๊บแกก็กระทำสิ่งที่เหมือนกับเยโรโบอัมกระทำอาหับขึ้นมาแกก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายอาหาสยาขึ้นมาแกก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายเยโรโบอัมที่สอง เนี่ย ขึ้นมาแกก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายนะเยโฮรามก็ชั่วร้าย แต่ว่าเยฮูองค์หนึ่งนะที่ผมเล่ามาเนี่ยเป็นที่ผมเห็นเข้าข้าง กระทำสิ่งที่ ดีแต่ว่าไม่ถือกับว่าเป็นสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าก็เพราะว่าเยฮูเนี่ย เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งของอิสราเอลทางเหนือที่พระเจ้า เจิมตั้งเขานะฮะโดยพระเจ้าทรงใช้ผู้เผยพระท่านหนึ่งนะฮะไปเจิมตั้งเยฮูเพื่อที่จะกำจัดนะฮะ เยโฮรัมนะหรือโยรามของ บุตรหลานของอาหับซึ่งกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า แล้วก็พอหลังจาก เยฮูนะฮะ เยโฮอาหับ ก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าเยโฮอาดก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้าย ในสายพระเนตรของพระเจ้าเสคาริยาเมนาเฮม เปคาฮิยาและเปคาที่ผมได้เล่าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็ ล้วนแต่นะพี่น้อง กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพอ เราได้เห็น คนทางเหนือของอิสราเอลเนี่ย พระราชาแต่ละองค์เนี่ยกระทำสิ่งที่ ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นการปกครองของพวกเขาเนี่ยมันจะเป็นระยะสั้นๆนะ ไม่ค่อยจะได้มีการปกครองแบบ ยืดยาวนานนะการเป็นการระบบการปกครองแบบสั้นๆเพราะฉะนั้นณเวลานี้ก็คือ เรามาถึงทางเหนือเนี่ยที่ผมจะเล่าให้ฟังนะทางเหนือก็คือเขามาถึงกษัตริย์ องค์ที่18แล้ว นะฮะแต่ทางเหนือเนี่ย <coughs> เรามาถึงแค่องค์ที่10อยู่ เพราะฉะนั้นทางเหนือนี่ก็มี19พระองค์เหมือนกัน ทางใต้นี่ก็มี19พระองค์เหมือนกันเพราะฉะนั้น พี่น้องหลังจากนี้ก็น่าจะไปทางใต้หมดนะฮะ หรือถ้า <coughs> มาดูหลังจากเนี้ยพอไปอาหารนะอาหารซึ่งเป็นบุตรของ โยธามขึ้นมาปกครองเนี่ย กรุงสมาเรียก็ แตกแล้วก็คือทางเหนือนะฮะ กรุงสมาเรียก็ แตกโดยอัสซีเรียขึ้นมาบุกนะฮะก็คือ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มที่ คนอัสซีเรียเนี่ยมากวาดต้องคนอิสราเอลนะฮะไปเป็นเชลย ในบ้านเมืองของอัสซีเรียนะ <coughs> แล้วก็ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะเล่านะฮะพี่น้องรายละเอียดตอนต่อไปให้กับเราฟังกันดีกว่าเนาะพี่น้องวันนี้ที่เราได้มาเล่า ผมได้มาเล่าให้กับพี่น้องฟังก็คือว่า เรามาถึงทางใต้ของอิสราเอลเป็นกษัตริย์องค์ที่10นะฮะแต่ทางเหนือของกษัตริย์เนี่ยเรามาถึงกษัตริย์องค์ที่18แล้วนะที่อยากจะพูดให้ฟังก็คือว่าเพราะคนทางเหนือเนี่ย มักจะกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้น การปกครองนะ ของพวกเขา ก็สร้างลงและก็พวกเขาก็ ต้องถูกกวาดต้องไปเป็นเชลยก่อทางใต้นะฮะ เพราะว่าทางใต้ยังมีกษัตริย์เป็นกษัตริย์ที่ดีอยู่บ้านเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ถูกกวาดต้อง เป็นภายหลังแต่ก็ต้องถูกกวาดต้องไปเป็นเชลยเหมือนกันเพราะว่า คนอิสราเอลมักจะนะฮะ ลืมพระเจ้าละทิ้งพระเจ้าไปปฏิบัติพระซึ่งไม่ใช่เป็นพระเจ้าของพวกเขาซึ่งไม่ใช่เป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกเขา นะเพราะฉะนั้น พระเจ้าก็ ให้พวกเขาเนี่ยไปเป็นเชลยยัน บ้านเมืองของ เพื่อบ้านนะฮะ คือไม่ได้เป็นบ้านไม่ได้เป็น ประเทศของตนเองนะถูกอัสซีเรียกับคนบาบิโลนกว่าต้องไปเป็นเชลยโอเคไหมพี่น้อง โอเควันนี้ก็สิ่งที่มาเล่าให้เราฟังสรุปให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราได้เห็นเรื่องของโยธามเนี่ย สามเรื่องใหญ่ๆก็คือประการแรกก็คือแกกระทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า และก็ได้ทรงสร้าง ประตูในพระวิหารนะและสร้างกำแพงใช่ไหมฮะ แล้วก็สร้างหัวเมืองนะฮะและสร้างป้อม แล้วก็สร้างหอคอยอันนี้คือสิ่งที่แกได้กระทำนะฮะแล้วก็ประการที่สองก็คือว่าแกเนี่ยได้ออกไปรบชนะกับคน อัมโมนะฮะแล้วคนอัมโมก็ได้ ต้องได้ถวาย ทอเงินนะฮะแล้วก็ข้าวบาเล่นะฮะให้กับเขานะและประการที่สามที่เราได้เห็นที่นี่ก็คือว่า เราได้เห็นถึงอัสซีเรีย ไม่ใช่อัสซีเรียนะซีเรียนะพี่น้อง โดยนามโดยเนี่ยเรซินเนี่ยแม่ทัพเรซินได้มารบกับ โยธามนะแล้วก็ ในเวลาเดียวกันคนอิสราเอลด้วยกันทางเหนือที่นามโดยกษัตริย์เปคาก็ได้ขึ้นมารบกับแกสุดท้ายปรากฏว่า โยธามก็ได้ ล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขาพระคัมภีร์ว่าอย่างนั้นโอเคนี่คือ สามเรื่องที่เราได้เห็นชีวิตของโยธาม สุดท้ายนี้พี่น้องเราจะอธิษฐานด้วยกันสักครู่หนึ่งขอให้พระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรเรานะพี่น้อง พระเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในเย็นวันนี้ที่ข้าพระองค์ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ กษัตริย์ของอิสราเอลและยูดาห์อีกครั้งหนึ่งณเวลานี้ เรามาถึงกษัตริย์องค์ที่10ของ ทางยูดาห์ก็คือทางภาคใต้ของอิสราเอลเกี่ยวกับ พระราชาที่มีชื่อว่าโยธามข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้า ในเมื่อเรากระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นพระเจ้าทรงยืดอายุให้กับเรา พระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรเราดูแลเราพิทักษ์รักษาเรานำพาเราข้าแต่พระเจ้าในขณะเดียวกันถ้าเราไม่เชื่อฟังพระองค์เรากระทำสิ่งที่ชั่วร้ายพระองค์ก็จะทรง ทอดทิ้งเราและผลที่ตามมาก็คือความพ่ายแพ้ความล้มเหลวในชีวิตข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานวางเวลาที่ดีให้แก่ข้าพระองค์ในการเล่าเรื่องของ พระราชาแต่ละองค์ของอิสราเอลและยูดาห์ และพระเจ้าในเวลานี้ข้าพระองค์ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟังอวยพรพวกเขาที่จะได้รับพระพรได้รับความรู้จากเรื่องของข้าพระองค์ด้วยและสุดท้ายณเวลานี้พระเจ้าข้าพระองค์อยากจะขอให้พระเจ้าทรงระลึกถึงพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ใน ประเทศไทยซึ่งต้องประสบกับอุทกภัยไม่เพียงแต่ทางเหนือเราทางอีสานก็มีข้าแต่พระเจ้าโปรดอวยพรพี่น้องเหล่านั้นที่ต้องประสบกับอุทกภัยจากน้ำท่วมข้าแต่พระเจ้า บางคนต้องสูญเสียทั้งบ้านทั้งรถ เขาไม่เหลืออะไรฉะนั้นข้าแต่พระเจ้าขอให้พระเจ้าทรงโปรดดลจิตดลใจพวกเขาอวยพระพรพวกเขานางพวกเขาให้พวกเขาที่จะมีกำลังในการที่จะดำรงชีวิตอยู่และสามารถหาสิ่งเหล่านั้นกลับมาได้โดยเร็วพลันขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือพวกเขาด้วยเถิดข้าแต่พระเจ้าขอฝากคำอธิษฐานนี้กับพระองค์และทุกสิ่งทุกอย่างกับพระองค์ ขออธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ